สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทยอินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ 2 ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาคร อาการของตัวเครื่องคือเปิดไม่ติดทั้ง 2 ตัวนะครับ อาการเปิดไม่ติดทั้ง 2 ตัวเลย ตรวจเช็คเบื้องต้น ก็คือทางฝั่ง DC มันช็อตถึงกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะฮะ ขั้วบวกลบ DC ช็อตถึงกัน เครื่องตัวนี้ ได้รับความเสียหายจากการขนส่ง นะครับ เนื่องจากขนส่งโยนกระแทกจนขั้ว เพจ ฝาปิดตรงนี้งอขั้วหุบลงไปเลย เวลาลูกค้าแพ็ค ส่งมานะครับ ทางด้านขั้วเนี่ยต้องมีซับกันกระแทกนิดนึงเนาะ เวลาขนส่งโยนกระแทกเนี่ยมันจะได้ไม่เสียหายนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่มีซับกันกระแทก เวลาโยนมันกระแทกกับพื้น เวลาโยนกล่องด้านนี้ลงพื้นตัว ขั้วเนี่ยมันจะกระแทก นะครับ จนทำให้แผ่นตัวนี้ยุบลงไป หรือรุนแรงหน่อยนึงขั้ว ตรงนี้ก็อาจจะแตกได้เนาะ ครับ เวลาแพ็คก็มีการกระแทกมานิดนึงทางฝั่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยว แกะตัวนี้ก่อนเลย เดี๋ยวต้องแกะ แผ่นฝาปิดตรงนี้มาทุบด้วย เพราะว่ามันยุบลงไป แกะตัวนี้ซ่อมเป็นตัวแรกเลย ครับ ก็ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค พบว่าทางฝั่ง converter เนี่ยนะครับ ตัวเก็บประจุทั้ง 4 ตัวเนี่ยบวมหมดทุกตัวเลย คือตัวเก็บประจุเสื่อมสภาพนะครับ จน หัวมันรั่วหมดแล้วนะ รั่วมาทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เครื่องมันช็อต MOSFET มันช็อตเนี่ยเกิดจากตัวเก็บประจุ เสื่อมสภาพทำให้เวลามันทำงานเนี่ยมันมีค่า ripple ที่ทางฝั่ง DC นะครับ คือไฟไม่เรียบ ไฟ DC ไม่เรียบนะ ก็ทำให้ MOSFET ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แล้วเกิดความร้อนจน MOSFET ช็อต นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหมดเลยนะตัวเก็บประจุ 4 ตัว นะครับ แล้วก็เจอแจ็คพอตด้วยนะ ด้านใต้บอร์ดนะครับ นี่ มีซากจิ้งจกตายอยู่ 1 ตัวนะครับ ทางฝั่ง AC นะทางฝั่งด้าน AC นี่นะครับ มีจิ้งจก โดนช็อตตายอยู่ 1 ตัวจนมันแห้งไปแล้วนะ เป็นซากแล้ว น่าจะนานแล้ว ไม่รู้ว่า ทางฝั่ง AC จะมีอะไรช็อตด้วยหรือเปล่านะ เพราะมันมีจิ้งจกอยู่ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตรวจเช็ค ก็เดี๋ยว อาจจะทำการซ่อมทางฝั่ง DC ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไล่เช็คทางฝั่ง AC นะครับว่าทางฝั่ง AC มีอะไรช็อตไหม อันดับแรกก็เปลี่ยนประจุ เปลี่ยนตัวเก็บประจุนะครับแล้วก็หาเช็คตัวMOSFET ว่ามันมีช็อตเสียหายกี่ตัวเนาะ ครับก็ผมถอดตัวเก็บประจุของเก่าออกทั้งหมดเนาะ นะครับ แล้วลองวัด MOSFET ดูปรากฏว่า MOSFET มันไม่ช็อตนะครับ MOSFET ไม่ช็อต แสดงว่าตัวที่มันทำให้เครื่องช็อตเปิดไม่ติดคือตัวเก็บประจุ นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวเก็บประจุใหม่ทั้ง4ตัว ตัวเครื่องก็เปิดติดนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คทางฝั่ง AC แล้ว MOSFET ทางฝั่ง AC ไม่ช็อตเนาะ มีสัญญาณออกปกติทุกตัว เลยลองจ่ายไฟเพื่อ ทดสอบรันเครื่องดูนะครับก็ตัวเครื่องสามารถรันได้นะ แต่ยังมีปัญหาคือผลิตไฟออกมาได้แค่ราวๆครึ่งเดียวนะครับ อันนี้ผม limit กระแสไว้ที่3แอมป์นะฮะก็ผลิตไฟออกมาได้อยู่ที่ราวๆ 50-60 วัตต์แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ มีเสียงดังที่หม้อแปลงจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะฮะ แล้วก็ sink converter มีความร้อนนะครับก็คือ MOSFET converter ร้อน ก็คือยังมีความผิดปกติอยู่นะครับ ผมได้ ทำการวัด สัญญาณ สามเหลี่ยมนะฮะ ตรงชุด PWM ตรงนี้นะครับ วัดจะมีไดโอดเนาะวัดทางฝั่งนี้นะฮะสัญญาณตัวนี้จะวิ่งออกจากขา IC PWM เนาะวัดมันจะได้สัญญาณสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มวัด ตรงกลางนี้นะครับระหว่างไดโอด2ตัวนี้ต่อกัน นะฮะสัญญาณที่ได้ เป็นแบบนี้นะครับ คือ ก็สัญญาณมันผิดปกติเนาะมีความผิดปกตินะครับคือสัญญาณมันต้อง คล้ายๆกับด้าน ทางฝั่งนี้นะฮะทางฝั่งนี้ออกมาแบบนี้นะครับวัดตรงกลางก็จะต้องได้คล้ายๆกันแต่วัดตรงกลางได้แบบนี้ สัญญาณมีความผิดปกตินะครับแล้วก็มาวัดฝั่งนี้นะฮะก็มีความผิดปกติเหมือนกันนี่ นะครับ มาวัดที่ขาทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับขาทรานซิสเตอร์ด้านนี้ก็สัญญาณก็มีความผิดปกติ สัญญาณสามเหลี่ยมมีความผิดปกตินะครับทำให้สัญญาณ สี่เหลี่ยมหรือสัญญาณพันมีความผิดปกตินะ ก็ปัญหาโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะอยู่ที่ ตัวต้านทาน ตัวนี้นะครับ ตัวต้านทานตัวนี้จะเป็นตัวต้านทานค่า 100K นะฮะ100 กิโลโอห์มมันชอบ มีปัญหา นะครับแต่กรณีเครื่องนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันมีปัญหาที่จุดนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ไปเลยเพราะว่า โดยส่วนใหญ่การลักษณะนี้มันจะมีปัญหาที่ตัวต้านทานตัวนี้เนาะ นะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูแล้วว่า เปลี่ยนแล้วตัวเครื่องมันจะปกติหรือเปล่าสัญญาณจะปกติหรือเปล่าเนาะ นะครับก็จัดการเปลี่ยนตัวต้านทานตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมวัดสัญญาณให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้สัญญาณ ตรงจุดนี้นะ นี่นะครับ สัญญาณเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาจิ้มวัดตรงกลางนะฮะตรงกลางตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับสัญญาณ กลับมาเป็นปกติแล้ว แล้วก็วัดตรงจุดนี้นะครับ นี่นะฮะสัญญาณ นะครับ ก็เป็นปกติแล้วนะครับ แล้วก็วัดที่ขาทรานซิสเตอร์ขานี้ นี่นะครับได้สัญญาณปกติแล้ว ทีนี้เดี๋ยวทดลอง run ดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจ่ายไฟ AC เข้ามา เพื่อ run เครื่องดู จ่ายไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ เครื่อง run แล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ว่าจะกลับมาเป็นปกติไหม นี่นะครับโอเค106 วัตต์เนาะผม limit กระแสไว้ที่3 แอมป์ ก็จะได้อยู่ในช่วงราวๆ100 วัตต์ นะครับ นี่นะฮะตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว นะครับแสดงว่ามันมีปัญหาอยู่ที่ตัวต้านทานตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเช็คพัดลมระบายความร้อนดูหน่อยหนึ่ง โอเคพัดลมระบายความร้อน2ตัวทำงานปกติ นะครับ ตัวเครื่องรันได้ปกติแล้วเดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมาเทสที่วัตต์สูงๆอีกทีหนึ่ง ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบรันที่กำลังวัตต์สูงๆดู ที่กระแส 18 แอมป์นะครับ ถ้าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 590-600 วัตต์นะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดเนาะ603 วัตต์ 618 วัตต์สูงสุดนะครับ ก็ แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว ก็สรุปตัวนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติด สาเหตุ มาจากตัวเก็บประจุ นะตัวเก็บประจุเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็มันมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันช็อตนะฮะก็เลยทำให้ ขั้ว Input เนี่ยมันมีการช็อตถึงกัน เครื่องเลยเปิดไม่ติดนะครับก็เปลี่ยนตัวเก็บประจุใหม่4ตัว แล้วก็พบว่า ตัวเครื่องนะครับทำงานได้ไม่เต็มที่ผลิตไฟได้แค่ครึ่งเดียว MOSFET ทางฝั่ง converter ร้อนนะครับตรวจเช็คชุด PWM ปรากฏว่าสัญญาณสามเหลี่ยมมันมีความผิดปกตินะฮะมีตัวต้านทานตัวหนึ่งเสื่อมสภาพนะครับก็เลยเปลี่ยนตัวต้านทาน ก็ทำให้เครื่องกลับมา run ผลิตไฟได้ปกติเนาะ นะครับด้านใต้บอร์ดมีจิ้งจก ตายอยู่1ตัวด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ เครื่องช็อตเนาะ ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็ทำการล้างใต้บอร์ดนะทำความสะอาดบอร์ด นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ตัวสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เปิดฝาออกมาตรวจเช็คนะตัวเก็บประจุปกตินะไม่บวม นะครับตัวเครื่องช็อตเหมือนกันช็อตเปิดไม่ติดเหมือนกันตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจว่า สาเหตุเนี่ยมัน อะไรมันช็อตตอนนี้น่าจะเป็น MOSFET นะครับส่วนต้นเหตุ ผมคาดว่ามันน่าจะมีปัญหาจากชุด PWM เหมือนกันเนาะเพราะบริเวณเนี้ยนะฮะเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีฝุ่นจากพัดลมเนี่ยเข้าไปเวลา บางวันฝนตกอากาศชื้นก็จะดูดความชื้นเข้าไปด้วยนะครับก็ทำให้ฝุ่นที่มันเกาะบริเวณเนี้ย มันอมความชื้นแล้วทำให้ ลายปริ้น อุปกรณ์พวกนี้มันเป็นขี้เกลือนะครับเมื่อมันเป็นขี้เกลือมันก็จะทำให้เกิด การทำงานผิดปกตินะฮะทำให้สัญญาณ PWM ผิดปกติ MOSFET ร้อนจน MOSFET พังอะไรประมาณนี้เนาะเท่าที่ผมดูนะครับมัน เป็นขี้เกลือค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ทีนี้ถามว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถ ดูแลบำรุงรักษาด้วยตัวเองได้เนาะ ก็มัน เปิดฝาออกมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดหน่อยนึงอย่างเงี้ยของตัวในตัวเครื่องก็มีหยากไย่มีอะไรมีฝุ่นพอสมควรนะลูกค้าถอดออกมาแล้วก็ ใช้ทินเนอร์เนี่ยนะครับอันนี้เป็นทินเนอร์นะทินเนอร์ขวดๆเนี่ย นะฮะชุบแปรงสีฟันแล้วก็ล้างบริเวณเนี้ยนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันมีคราบขี้เกลืออะไรแบบนี้เราก็ล้างมันนะครับ ล้างทำความสะอาด ประมาณนี้นะครับ มันก็จะช่วยได้นะ มันก็จะช่วย ยืดอายุการใช้งานของเครื่องเราได้นะครับมันจะได้ไม่พัง เนาะ จะได้ใช้งานยาวๆนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ดูแลใช้อย่างเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาส ที่จะเสียหายได้นะครับ จากฝุ่นจาก ความชื้นหรือพวกจิ้งจกมดเข้าอะไรประมาณนี้ถ้าเราไม่ถอดออกมาดูเราก็จะไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุยตัวนี้ต่อนะหลังถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คว่า มันอะไรมันช็อตแต่คาดว่าน่าจะเป็น MOSFET นะครับ แต่ต้นเหตุเดี๋ยวต้องตรวจเช็ค ต้องถอด เปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อตก่อนแล้วเดี๋ยวต้องตรวจเช็คสัญญาณ P สัญญาณสามเหลี่ยม ตรงจุดนี้อีกทีหนึ่ง อาการลักษณะมันใกล้ๆเคียงกันนะเหมือน สัญญาณมันจะมีปัญหา ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค พบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่2ตัวนะครับในตำแหน่งนี้ อันนี้ผมถอดแบบไม่ถอดซิงค์ ระบายความร้อนออกเนาะ สัญญาณ นะครับตอนนี้เครื่องเปิดติดแล้วนะ MOSFET ตัวที่ช็อตออกไปแล้วไฟเข้าเครื่องเปิดติดแล้ว วัดสัญญาณที่บริเวณนี้แล้วนะฮะสัญญาณปกติเนาะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันก็เป็นคราบขี้เกลือพอสมควรเลยเนาะ แต่ว่าวัดสัญญาณแล้วโอเคสัญญาณปกติครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่แล้วเดี๋ยวมา test เครื่อง ครับเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา ทดสอบ run เบื้องต้นดู ที่กระแส 3 แอมป์นะครับแรงดัน DC 42 โวลต์ ตัวเครื่อง run ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ 106 วัตต์ 107 วัตต์ ราวๆนี้นะครับ แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ เดี๋ยวลองเทสพัดลมหน่อยหนึ่ง โอเค พัดลมทำงานได้ปกติทั้ง2ตัว เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่ง ประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆ ที่กระแส 18 แอมป์ก็ต้องได้ราวๆ 590 ถึง 600 วัตต์ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ602 วัตต์ ครับสูงสุดได้อยู่ที่ 602 วัตต์ ก็แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ครับก็ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ 2 ตัวนะครับ อาการเดียวกันเลยก็คือเปิดเครื่องไม่ติด สาเหตุ ตัวนี้มาจากตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุหมดสภาพเสื่อมสภาพเนาะนะครับ ก็มีตัวเก็บประจุช็อตนะฮะทำให้เปิดเครื่องไม่ติด แล้วก็สัญญาณชุด PWM ไม่สมบูรณ์เนาะสำหรับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องไม่ติดสาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตนะครับ MOSFET ช็อต2ตัว ทำให้ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็แก้ไขเปลี่ยน อุปกรณ์ตัวที่เสียหายก็ตัวเครื่องกลับมา ทำงานได้ปกติ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ